ตอนนี้นะครับกลายเป็นบุคคลว่างงานกันเยอะมากๆนะผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยทำงานประจำนะครับแล้วก็โดนพิษเศรษฐกิจเล่นงาน สามารถทำให้ผมเนี่ยนะครับสร้างรายได้จากเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ง่าย สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับ PaPaMaShared นะครับวันนี้เช่นเคยครับมีสิ่งดีๆที่จะมาส่งต่อมีสิ่งดีๆที่จะมามอบให้กับทุกคนเช่นเคยนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนตอนนี้นะครับโดนพิษเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นไวรัสโควิด -19 เล่นงานนะครับจากพนักงานประจำนะครับที่เคยทำงานแล้วมีรายได้ตอนนี้นะครับกลายเป็นบุคคลว่างงานกันเยอะมากๆนะครับจากสถิตินะครับ ของประกันสังคมนะครับตอนนี้มีคนที่ยื่นว่างงานเป็นจำนวนมากหลายแสนคนเลยทีเดียวนะครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยทำงานประจำนะครับแล้วก็โดนพิษเศรษฐกิจเล่นงาน แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของไวรัสโควิด -19 อันนี้มีผลมากๆครับทำให้ผมจากที่เคยมีรายได้ประจำนะครับก่อนหน้านี้นะครับกลายเป็นบุคคลว่างงานผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับเครียดนะครับเพราะว่าเจอสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้เช่นเดียวกันกับผมนะครับก่อนหน้านี้ผมก็รู้สึกเครียดมากนะครับจนมีวันหนึ่งครับผมได้มีโอกาสไป ได้เจอกับแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับเป็นแอปพลิเคชันที่มันสามารถทำให้ผมเนี่ยนะครับสร้างรายได้จากเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ง่ายๆนะครับเพียงกดดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาพูดถึงตอนนี้แล้วอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้ชื่อว่าแอปพลิเคชันอะไร ครับซึ่งเจ้าแอปพลิเคชัน Qper ตัวนี้นะครับเป็นการทำงานในโครงการนะครับ
ไทยช่วยกันให้คนมองหางานได้หาเงิน
ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้ก็เพิ่งเปิดตัวมาได้ไม่นานนี้เองครับหลายๆคนก็อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าเฮ้ยเราจะหางานหาเงิน จากเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ได้อย่างไรนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าเราจะสามารถหาเงินจากเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับมีวิธีการหาอย่างไรซึ่งง่ายมากๆครับ เพียงแค่เรามีความสามารถนะครับหรือว่าอาชีพที่มันติดตัวเรามานะครับเราสามารถสร้างเม็ดเงินได้จากแอปพลิเคชันนี้ได้อย่างง่ายดายเลยและหลายคนนะครับที่กำลังฟังอยู่มาถึงตอนนี้ก็เกิดความกังวลในใจว่าเฮ้ยแล้วอย่างเราอะครับเราจะมีความสามารถพิเศษอะไรหรือว่าเราจะสามารถทำอาชีพอะไรได้ในเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างง่ายๆนะครับแอปพลิเคชัน Qper ครับเขาสามารถรองรับมากกว่า100อาชีพนะครับไม่ว่าคุณจะเคยเป็นแม่บ้านนะครับมีความสามารถในการทำงานบ้านนะครับเป็นช่างทั่วไปนะครับช่างแอร์ช่างตัดผมช่างเสริมสวยนะครับช่างเล็บนะครับหรือแม้กระทั่งเป็นหมอดูคุณก็ยังสามารถที่จะหาเงินจากเจ้าแอปพลิเคชันนี้ได้อย่างง่ายดายนะครับพอฟังมาถึงตอนนี้แล้วหลายๆคนอึ้งแล้วใช่ไหมครับว่าเฮ้ย อาชีพของเราก็สามารถสร้างรายได้จากแอปพลิเคชันนี้ได้เช่นกันนี่หว่านะครับ ก็คือ แอปพลิเคชันนี้นะครับเขารองรับเกือบทุกอาชีพเลยนะครับ ถึงแม้ว่านะครับจะไม่มีอาชีพไหนที่ให้เราเลือกในแอปพลิเคชัน เราก็สามารถชี้แจงเข้าไปถึงบริษัทนะครับ เขาก็จะเพิ่มอาชีพนั้นให้กับเราได้นะครับผม ดังนั้นนะครับผมคิดว่าไอ้เจ้า Qper นี่แหละ มันจะสามารถช่วยเรานะครับ ในสภาวะตอนนี้เศรษฐกิจตอนนี้นะครับทำให้เรามีรายได้ขึ้นมานะครับ และก็ง่ายแสนง่ายนะครับ เพียงแค่เรานะครับ ติดตั้งเจ้าแอปพลิเคชัน Qper ลงในสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์ของเรานะครับ รองรับในระบบ Android นะครับ และระบบ iOS ได้ทั้งหมดเช่นกันนะครับ เพียงแค่ คลิกดาวน์โหลดแค่นั้นนะเอาละฮะก่อนที่เราจะไปรู้จักเจ้าแอปพลิเคชันนี้ให้อย่างลึกซึ้งว่าวิธีการดาวน์โหลดการติดตั้งใส่ข้อมูลใส่ยังไง เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีก่อนนะครับสำหรับเจ้า Qper ข้อดีข้อ1นะครับสำหรับเจ้าแอปพลิเคชัน Qper เราสามารถหาลูกค้าใกล้ๆบริเวณที่อยู่ใกล้ๆเราได้เลยนะครับ เพราะว่า Qper นะครับเขาจะจับสัญญาณผู้ใช้นะครับ โดยระบบเรดาร์ที่เขาสร้างขึ้นมา มีความแม่นยำมากนะครับ ตรงนี้ก็สะดวกสบายกับเราเลยนะครับครับ และข้อดีข้อที่2ครับ เราสามารถคุยกับลูกค้าได้โดยตรงนะครับ ผู้ให้บริการและผู้ใช้บริการนะครับ สามารถ contact กันได้โดยตรงนะครับ นั่นหมายความว่าจะไม่ผ่านพ่อค้าคนกลางนะครับ อันนั้นเป็นข้อดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งมันจะโยงไปถึงในข้อที่ 3 คือ เราสามารถตั้งค่าบริการของเราได้เองนะครับ แล้วก็เรายังสามารถนัดวันเวลาที่เราและลูกค้านะครับ ที่สะดวกนัดมาเจอกันได้เลยนะครับ และข้อ 4 ข้อนี้ดีสุดๆครับ เราสามารถรับเงินได้เลยนะครับ เพียงเราบริการให้ลูกค้าเสร็จ เราก็สามารถรับเงินได้ทันที ไม่ต้องรอรับจนถึงสิ้นเดือนนะครับ อันนี้เป็นข้อดีเลยนะครับ เอาละฮะพูดก็พูดมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกๆคนนะครับ ไปรู้จักกับหน้าตาของเจ้าแอปพลิเคชัน Qper กันเลยสำหรับผู้ที่ให้บริการและผู้ที่จะได้รับบริการจากเจ้าแอปพลิเคชันนี้นะครับมันมีวิธีการติดตั้งที่แสนง่าย เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนนะครับ ว่าเขามีวิธีการอย่างไรนะครับ แล้วก็ลงรายละเอียดทีละอย่างทำไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ
ครับอันดับแรกเลยสำหรับผู้ที่จะให้บริการหรือผู้ที่จะหารายได้จาก Qper Pro ก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับทำการสร้างบัญชีใหม่ เพื่อลงทะเบียนผู้ให้บริการครับ ระบบก็จะให้ใส่ข้อมูลทั้ง 3 อย่างง่ายๆ ได้แก่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็การตั้งรหัสผ่านเป็นตัวเลข 6 หลัก แล้วเลือกอาชีพที่เราต้องการที่จะให้บริการนะครับ ครับสำหรับอาชีพที่ท่านจะเลือกนะครับเขามีอาชีพให้เลือกมากกว่า100อาชีพนะครับถ้าหากท่านเลือกแล้วท่านจะไม่สามารถเปลี่ยนอาชีพเองได้ ถ้าอยากเปลี่ยนนะครับต้องติดต่อเข้ามาบริษัท Qper นะครับเพื่อทำการขอเปลี่ยนแปลงอาชีพนั่นเอง ครับหลังจากนั้นรอยืนยันหมายเลขโทรศัพท์โดยรหัส OTP 6 หลักนะครับ จะส่งมาที่ SMS พอกรอกรหัส 6 หลักไปเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นการลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนง่ายๆตามนี้เลย กรอกข้อมูลส่วนตัวในโปรไฟล์ร้านค้าของเราให้ครบ เน้นย้ำว่าต้องกรอกให้ครบนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลให้ลูกค้าได้ตัดสินใจเลือกบริการของเราได้ง่ายขึ้นครับ อย่าลืมกรอกบัญชีธนาคารเพื่อการถอนเงินของเราจะได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นครับ ครับ และอย่าลืมเติมวันเข้าสู่ระบบ เพื่อเปิดหน้าร้านของท่านให้ลูกค้าสามารถมองเห็นท่านผ่านระบบเรดาร์ได้ โดยค่าบริการเปิดอยู่ที่วันละ 1 บาทเท่านั้น วันไหนเปิดถึงจะหัก วันไหนไม่เปิดก็ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายจากส่วนตรงของตรงนี้นะครับ แต่เพื่อเป็นการช่วยเหลือคนไทยตอนนี้ Qper เปิดให้เราได้ใช้บริการฟรีนะครับ ฟรีไปจนกว่าประเทศไทยจะมีวัคซีนรักษาโรคโควิด -19 โห ถือว่ายาวเลยนะครับ และระบบจะมีการหักค่าบริการ 9% จากทุกๆค่าบริการที่เราได้รับงานนะครับ และได้รับเงินจริงๆ ซึ่งถือว่าเป็นค่าบริการที่ถูกมากเมื่อเทียบกับหลายๆที่นะครับ ครับ และสำหรับผู้ที่จะมาใช้บริการหรือลูกค้านั่นเองก็กดดาวน์โหลด Qper แอปพลิเคชันสีดำ แล้วกดสร้างบัญชีใหม่นะครับ กรอกข้อมูล อีเมล และรหัสผ่านเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนง่ายมากๆครับ ครับสำหรับฝั่งลูกค้าหรือผู้ที่จะใช้บริการนะครับ ก่อนที่เราจะไปค้นหาบริการก็ต้องมีการเติมเงินเพื่อซื้อ voucher นะครับ voucher ตัวนี้จะเอาไว้จ่ายค่าบริการต่างๆของท่านนั่นเอง หรือจะกลับมาเติมภายหลัง หลังจากที่เราเจอการค้นหาบริการของเราแล้วก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ครับและนี่ก็จะเป็นตัวอย่างบทสนทนาผู้ที่ให้บริการและผู้ที่ใช้บริการในการสนทนาและดีลงานบริการกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ว่าเขามีการดีลงานการจ่ายเงิน การนัดเจอกันอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างกันเลย
ครับอย่างที่กล่าวมาข้างต้นแล้วผมเชื่อว่านะครับทุกๆวันนี้นะครับการใช้ชีวิตในปัจจุบันของเรานะครับ1อาชีพนะครับ1รายได้ผมคิดว่ามันยังไม่เพียงพอเพราะทุกวันนี้นะครับรายได้ของเราเท่าเดิมนะครับแต่ค่าใช้จ่ายของเราเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับผมคิดว่าเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้ Qper นี่แหละครับมันที่จะสามารถนะครับเพิ่มรายได้ให้กับเราที่ครับผมเชื่อว่านะครับตอนนี้ใครที่กำลังว่างงานหรือใครที่กำลังตกงานอยู่นะครับก็เอาเจ้าแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับแอปพลิเคชัน Qper นะครับ ไปช่วยในการสร้างรายได้นะครับ มันสามารถสร้างรายได้ให้กับเรา หรือตอนนี้ใครที่กำลังทำงานอยู่นะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับ แต่เจ้าแอปพลิเคชัน Qper ตัวนี้เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะครับ เราก็สามารถติดตั้งดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ให้มันช่วยให้เรานะครับ มีรายได้อีกหนึ่งทางนะครับ ครับสุดท้ายนี้ผมก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ มันอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับ ที่เจอประสบการณ์และอยู่ในสภาวะเช่นเดียวกันกับผมนะครับ ผมก็อยากให้มันเป็นอีกหนึ่งทางออกนะครับ ที่จะช่วยเหลือเราและจุนเจือเราให้เราสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ ผมหวังว่านะครับคลิปนี้มันจะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆคนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันเป็นประโยชน์ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แชร์ออกไปให้กับเพื่อนๆของเรา หรือใครหลายๆคนที่เขากำลังว่างงานตกงานอยู่ตอนนี้ให้เข้ามานะครับ ศึกษาแล้วก็ใช้วิธีการใช้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ และผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าทุกๆคนนะครับจะผ่านพ้นจากสภาวะเศรษฐกิจและผ่านพ้นจากโรคไวรัสโควิด -19 ตัวนี้ไปได้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ